สวัสดีครับทุกคนและในคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือภาพ น้องๆอีกสองคนเขากำลังตัดผักกันอยู่นะครับ และส่วนตัวผมนั้นขอขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงกุ้งก่อนนะครับ ครับและที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็คือผักบุ้งยอดสวยๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่กัน ทั้งหมดประมาณสิบแถวนะครับ คืนนี้ก็ตัดไปได้ สามแถวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เหลืออีกสักสองสามวันก็น่าจะจะชนรอบที่สามนะครับ รอบที่สามก็ใกล้จะเสร็จแล้ว และตรงนี้ นะครับ เราก็ตัดไปแล้วครับ ตรงนี้ตัดไปแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ผักบุ้งนั้นยังไม่มียอดออกมานะครับ หรือเพิ่งจะมีสั้นๆโผล่ออกมานิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นผักบุ้งที่ ใกล้ๆถึงวันตัดนะครับ ยอดผักบุ้งก็จะเยอะออกมาได้นะครับ ครับและพอมาถึงตรงนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะเริ่มเห็นยอดผักบุ้งออกมาสั้นๆแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะตัด ไล่ๆกันมานะครับ แต่แต่ว่าตรงเมื่อกี้สามสี่แถวนั้น เราได้ตัดพันไปนะครับ ยอดก็อาจจะแทบมองไม่เห็นแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผักบุ้ง มีดที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตั้งแต่น้องๆคนงานเขากลับไป ผมก็ ตัดเสร็จตรงเมื่อที่ที่เห็นอยู่เมื่อกี้ทีแรกนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ มีดที่สามที่ผมตัดเสร็จนะครับ หรือเคลียร์เสร็จสามรอบแล้วนะครับ ครับพอมาถึงถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะตัดกัน ถัดจากตรงที่น้องๆเขาได้ตัดกันไปนะครับ ก็ เริ่มยอดเยอะแล้วนะครับ ยอดเยอะ ตรงนี้ก็อีกสักสามวันข้างหน้าก็ยอดออกมาเต็มเลยนะครับ ครับแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ ผมเองนั้นจะ ย่ำย่ำผักบุ้งแปลงนี้หรือรื้อทิ้งนะครับ จะรื้อทิ้งผักบุ้งแปลงนี้ น้ำแห้งแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทุกบ่อของผมนั้นผมจะทำแอ่งไว้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อรองรับเวลาเรา รื้อผักบุ้งทิ้งนะครับปลาก็ จะมาตก มาพักอยู่ตรงนี้นะครับ หรือช่วงที่เราปลูกผักบุ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งที่รองรับน้ำได้ พอประมาณนะครับ พอประมาณเลย ก็ที่สัก งานหนึ่งได้นะครับ ไม่ไม่ถึงงานดีเกือบๆนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับน้ำแล้วก็ให้ปลา มาพักอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเรา ครับ ย่ำผักบุ้งทิ้งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะย่ำหรือรื้อทิ้งตรงนี้นะครับ ก็จะเตรียมแปลงนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ปลูกผักบุ้ง ในรอบถัดไปนะครับ ครับก็ใช้ท่อใหญ่เลยนะครับ ท่อสูบน้ำม่วงมงคลนะครับ เอามาสูบน้ำเลย ครับผมเองก็เพิ่งขึ้นจากบ่อนะครับ ก็ยังเหนื่อยๆพูดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ก็ขอนำคลิปยาวคลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีสาระอะไรมากมายมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ